สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ ครูปรียารัฐบุญลักษณ์นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเรียนเรื่องลักษณะทางกายภาพของภาคกลางกันนะคะ พบกันในวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ภาคกลางกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ เรามาดูต่อจากภาคเหนือนะคะ ภาคกลางนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะทางกายภาพของภาคกลางก็จะเป็น ภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มและที่ราบลูกฟูกนะคะ ลักษณะทางภูมิอากาศของภาคกลางจะเป็นแบบร้อนชื้นสลับแล้ง หรือแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนนั่นเองนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส มีสามฤดูด้วยกันก็คือ หนึ่ง ฤดูร้อน สอง ฤดูฝน แล้วก็สาม ฤดูหนาวค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติของภาคกลาง เป็นพื้นดินของภาคกลางจะมีความอุดมสมบูรณ์สูง มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ ภาคกลางมีพื้นที่ป่าไม้น้อย พืชพันธุ์จะเป็น พืชพันธุ์จะเป็นป่าเบญจพรรณและป่าดิบ แร่สำคัญได้แก่หินปูน ยิปซัม ปิโตรเลียม เป็นต้นนะคะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภูมิภาคภาคกลางของเรานะคะ ภาคกลางเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาหรือภูเขาสูงน้อย เป็นภูเขาทรงเตี้ยๆแล้วก็เขาโดด พื้นที่มีลักษณะเด่นก็คือเป็นที่ราบพื้นใหญ่สุดนะคะ แผ่กว้างจากตอนบนลาดลงสู่อ่าวไทยนั่นเองนะคะ เรามาดูจากภาพหมายเลขหนึ่ง เขาบอกว่าภาพหมายเลขหนึ่งก็คือจังหวัดสุโขทัย อยู่ไกลจากแม่น้ำยม ในอดีตมีการขุด ตะพัง ไว้โดยรอบนะคะ เพื่อกับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลน ตะพังก็คือสระน้ำค่ะ หมายเลขสองก็คือภูทับเบิกอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีอากาศเย็นตลอดปี มีแหล่งปลูกกะหล่ำปีที่เป็นกะหล่ำปีพื้นบ้านที่ใหญ่ที่สุดนะคะ หมายเลขสาม ไม่ไกลไม่ไกลก็คือจังหวัดของเรานี่เองนะคะ ก็คือบึงบรเพชรค่ะ อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนได้ ไปเที่ยวแล้วนะคะ เป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ นักเรียนเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ก็คือห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของป่าไม้ เป็น ผืนป่าที่มีความ สมบูรณ์ที่สุดเป็นมรดกโลกเลยนะคะ ต่อไป หมายเลขห้านะคะ เป็นเขื่อนค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ อยู่ในจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็เอาไว้ใช้กักเก็บน้ำในยามจำเป็นในเรื่องของเกษตรกรรมค่ะ
นักเรียน เรามาดูเรื่องของภาคกลางในลักษณะการตั้งถิ่นฐานนะคะ การตั้งถิ่นฐานของภาคกลางเนี่ย จะมีถิ่นฐานที่มีความหนาแน่นทางตอนล่างของภาคนะคะ ตามริมแม่น้ำสายสำคัญ เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน เนื่องจากดินตะกอนที่พัดมาทับถมจึงมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ นักเรียนเรามาดูลักษณะการย้ายถิ่นฐานในภูมิภาคภาคกลางนะคะ การย้ายถิ่นฐานเข้ามาเนี่ยประชากรย้ายถิ่นเข้ามาเป็นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเพราะมีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางตอนล่างนะคะ การย้ายถิ่นฐานออก การย้ายออกเนี่ยเกิดในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้ง เนื่องจากเกิดความยากลำบากในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ
นักเรียนคะ เรามาดูรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทหนึ่งนะคะ ที่ให้ข้อมูล จังหวัดของเราได้นะคะ หากใช้รูปถ่ายร่วมกับแผนที่ประเภทต่างๆ ก็จะทำให้การสืบค้นข้อมูลและอธิบาย เกี่ยวกับ ข้อมูลเนี่ยลักษณะทางกายภาพและแหล่งทรัพยากร และสถานที่ที่สำคัญ ของจังหวัดเนี่ยมีความถูกต้องและก็ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือภาพถ่ายทางภูมิศาสตร์ ภาพที่สอง เป็นรูปถ่ายทางอากาศนะคะ และภาพที่สามก็คือภาพจากดาวเทียมนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนเรามาดูสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนภาคกลางนะคะ ลักษณะที่อยู่อาศัยเนี่ยการปลูกบ้านเรือนยก พื้นสูงนะคะ มีหน้าต่างมากเพื่อระบายความร้อน มีหลังคาลาดชันเพื่อระบายน้ำฝนนะคะ มาดูด้านอาหารพื้นบ้านบ้างนะคะ อาหารจะนิยมบริโภคข้าวเจ้า และข้าวที่เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น หรือ อพวกเช่นปลา หมู ผัก เป็นต้นนะคะ การประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพก็คือผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำนาค่ะ วัฒนธรรมหรือประเพณีนะคะ ในช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสอง จะมีประเพณีลอยกระทงนะคะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของคนกับสายน้ำนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแป้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ อ่า ภูมิภาคของภาคกลางนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเรียน นะคะ คุณครูแจ้งไว้ก่อนว่าวันนี้เราจะทำใบงานที่เจ็ด เรื่องของภาคกลางนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะใบงานยังไม่ได้แจกไปนะคะ ให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอเสร็จนะคะ เมื่อนักเรียนมารับใบงานในวันศุกร์นะคะ ให้นักเรียนทำย้อนหลังนะคะ ทำใบงานย้อนหลังแล้วก็ส่งมาให้คุณครูย้อนหลังนะคะ ส่วนใบงานที่ผ่านๆมานะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่า เช็คดูดีๆว่าตัวเองเขียนชื่อครบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ มีนักเรียนบางคนไม่เขียนชื่อแล้วเวลาที่คุณครูตรวจนะคะ คุณครูไม่สามารถให้คะแนนได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มเรียนกันก่อนนะคะ หลังจากที่เรียนเสร็จคุณครูจะอธิบายวิธีการทำใบงานกันต่อค่ะค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดและที่ตั้งของภาคกลางกันก่อนนะคะ นักเรียน อ่า นี่คือพื้นที่ภาคกลางนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เส้นสีแดงๆนะคะ ที่ครอบไว้คลุมไว้คือพื้นที่ของภาคกลางนะคะ ซึ่งภาคกลางตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ สิบสาม องศา สิบห้า ลิบดาเหนือนะคะ กับ สิบเจ็ด องศา สี่สิบห้า ลิบดาเหนือนั่นเองค่ะแล้วก็ตั้งอยู่ระหว่างลองจิจูดที่ เก้าสิบเก้า องศากับ หนึ่งร้อย องศานะคะ อ่า สามสิบห้า ลิบดาตะวันออกค่ะ อ่า แล้วก็มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันสามร้อยหก ตารางกิโลเมตรนั่นเองค่ะค่ะ แล้วก็ใน อ่า จังหวัดของภาคกลางนะคะ ประกอบด้วย ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี นครนายก สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ และสุดท้ายคือกรุงเทพมหานคร ถ้าอ่าแบ่งจังหวัดตามการปกครองนะคะ นักเรียนกรุงเทพมหานครไม่ถือว่าเป็นจังหวัดนะคะ แต่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนั่นเองค่ะ อ่า ส่วนนครปฐมของเราอยู่ในภูมิภาคไหนคะนักเรียน นครปฐมของเราอยู่ในภูมิภาคของภาคกลางนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมาเรามาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางกันต่อเลยนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางก็คือภาคกลางมีพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ค่ะในส่วนของภาคกลางตอนบนนะคะอ่าพื้นที่ของภาคกลางตอนบนนะคะเป็นที่ราบสลับกับเนินเขานะคะและก็มีภูเขานะคะเป็นแนวต่อเนื่องกันมาจากภาคเหนือนะคะโดยขอบด้านทางด้านทิศตะวันออกนะคะมีแนวทิวเขาเพชรบูรณ์นะคะนักเรียนดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ และขอบทางด้านตะวันตกนะคะมีแนวทิวเขาถนนธงชัยนะคะ อ่าฝั่งฝั่งทางด้านภาคตะวันตกนะคะจะเป็นแนวเทือกเขาถนนธงชัยนะคะซึ่งกั้นระหว่างเขตพื้นที่ภาคกลางกับภาคตะวันตกนั่นเองค่ะ ค่ะส่วนในส่วนของ อ่าในส่วนของอ่าภาคกลางตอนล่างนะคะจะเป็นที่ราบลุ่มกว้างใหญ่มีดินตะกอนที่อุดมสมบูรณ์นะคะมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านอ่า สายสำคัญไหลผ่านหลายสายนะคะเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักท่าจีนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นแม่น้ำที่ถือว่าเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนภาคกลางกันเลยนั่นเองนะคะ เราแวะมาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับบึงบรเพชรกันก่อนนะคะอ่าในที่นี้คุณครูคิดว่าอาจจะมีนักเรียนบางคนนะคะเคยไปเที่ยวที่บึงบรเพชรมาแล้วนั่นเองนะคะซึ่งบึงบรเพชรนี่นะคะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ค่ะคาบเกี่ยวพื้นที่ทั้งสามอำเภอด้วยกันนะคะได้แก่อำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอท่าตะโกอำเภอชุมชุมแสงนะคะ ซึ่งเป็นอำเภอในจังหวัดนครสวรรค์ เดิมมีชื่อเรียกว่าทะเลเหนือหรือว่าจอมบึงนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติสูงมากนะคะ โดยมีการสำรวจสำรวจนะคะพบพันธุ์สัตว์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดชนิดด้วยกันนะคะรวมถึงสัตว์ป่าสงวนที่สำคัญก็คือนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะคะแล้วก็มีสัตว์ที่สำคัญอื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาเสือตอนะคะนกเป็ดน้ำนะคะแล้วก็บึงบรเพชรเนี่ยนะคะได้รับการสำรวจครั้งแรกโดยดรฮิวเอ็มสมิธนะคะซึ่งเป็นชาวอเมริกันนะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูลักษณะภูมิอากาศของภาคกลางกันต่อนะคะ ลักษณะภูมิอากาศของภาคกลางนะคะ ในแต่ละฤดูก็จะไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ ในส่วนของภาคกลางตอนบนนะคะ จะมีลักษณะอากาศคล้ายคลึงกับภาคเหนือนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีเขตติดกับทางภาคเหนือนะคะ แต่ว่าในส่วนของภาคกลางตอนล่างนะคะ จะมีปริมาณฝนเนี่ยมากกว่าภาคกลางตอนบนนะคะ เพราะว่าได้รับความชื้นจากอ่าวไทย หรือว่าทางตอนใต้ของประเทศนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูทรัพยากรธรรมชาติของภาคกลางกันต่อนะคะ ซึ่งภาคกลางนะคะถือได้ว่าเป็นภาคที่มีดินและน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ ราบลุ่มใช่ไหมคะ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ก็คือดินไม่ขาดน้ำดินชุ่มนะคะ อ่า แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติของภาคกลางแต่ละชนิดก็จะมีดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะในส่วนของดินนะคะ ดินของภาคกลางนะคะ จะเป็นดินที่ ชุ่มน้ำหรือว่าอุ้มน้ำนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของภาคกลางเป็นพื้นที่ ราบลุ่มแม่น้ำเองค่ะ ดินก็จะไม่ขาดน้ำนะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าดินในภาคอื่นๆนะคะ อ่าซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกมากนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของป่าไม้นะคะ อ่าพื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่ของภาคกลางนะคะ จะเป็นป่าเบญจพรรณนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่น้อยมากเลยนะคะ เนื่องจากว่า เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของบุคคลหรือว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของแร่ธาตุกันต่อนะคะ แร่ธาตุที่สำคัญก็ได้แก่แร่หินปูน หินอ่อนนะคะ ซึ่งพบมากในจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนไปแถวจังหวัดสระบุรีนะคะ นักเรียนจะเห็นร้าน แกะสลักร้านขาย เขาเรียกอะไรคะ รูปปั้น รูปแกะสลักอ่ารูปแกะสลักจากหินนะคะ หรือไม่ก็เฟอร์นิเจอร์ที่แกะสลักจากหินอยู่ข้างทางเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในแถบของจังหวัดสระบุรีนะคะ แล้วก็จะมีแร่ยิปซัมค่ะ แร่ยิปซัมจะพบมากในจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมกันต่อเลยนะคะ ลักษณะทางสังคมและและวัฒนธรรมของภาคกลางนะคะอ้าวอันนี้คือ รูปบ้านนะคะ การสร้างบ้านของคนภาคกลางนะคะ สมัยก่อนนิยมสร้างบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำใช่ไหมคะ เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนต้องพึ่งพาอาศัยน้ำนะคะ สมัยก่อนนิยมสร้างบ้านอยู่ริมน้ำดังนั้นเนี่ยการสร้างบ้านเรือนของคนสมัยก่อนจะนิยมสร้างบ้านเรือน ที่มีใต้ถุนสูงนะคะ เหตุที่ต้องการยกใต้ถุนสูงก็เพื่อว่า ให้พ้นจาก น้ำท่วมนั่นเองค่ะ เวลาฤดูน้ำหลากมาน้ำจะได้ไม่ท่วมบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะจะสร้างเป็น ทรงหลังคาทรงสูงนะคะ เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ไม่ร้อนในช่วงเวลากลางวันค่ะ แต่อันนี้นะคะการสร้างบ้านนะคะ สมัยปัจจุบันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าไม่ค่อยเห็นบ้าน ยกสูงหรือว่ายกพื้นสูงเหมือนสมัยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสมัยปัจจุบัน จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมและวัฒนธรรมต่างๆค่ะ เรารับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเยอะ การสร้างบ้านเรือน การสร้างที่อยู่อาศัยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยค่ะ ปัจจุบันนะคะเราจะเห็นว่าคน ภาคกลางนะคะ จะนิยมสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนั่นเองค่ะ สไตล์ของ ต่างประเทศนะคะ จะเห็นบ้านที่เป็นลักษณะของเรือนไทยหรือว่าบ้านทรงไทยเนี่ยอยู่น้อยมากนั่นเองค่ะ ค่ะในด้านการประกอบอาชีพนะคะ คนภาคกลางก็จะนิยมทำการเกษตรกรรมนะคะ โดยเฉพาะการทำนา การเพาะเลี้ยงกุ้ง การทำนาเกลือ และการทำสวนมะพร้าวนะคะ ในส่วนของจังหวัดนครปฐมนะคะ เราจะพบเห็นว่าบางพื้นที่ก็จะทำนาข้าวนะคะ บางพื้นที่ก็มีการเพาะเลี้ยงกุ้งนะคะ บางพื้นที่ก็มีการทำสวนมะพร้าวนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูประเพณีกันต่อนะคะ อ่า ประเพณีนะคะ ประเพณีในส่วนของประเพณีภาคกลางนะคะ อาจจะมีการแข่งขันเรือที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ในช่วงฤดูน้ำหลากนั่นเองค่ะ จะมีการบวชช้างที่จังหวัดสุโขทัย ตักบาตรดอกไม้ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ แล้วก็รวมถึงการลงแขกเกี่ยวข้าวและการทำขวัญข้าวของ พื้นที่ที่มีการทำนานะคะ ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่นั่นเองค่ะ บางพื้นที่ก็ได้ อ่า อ่าก็ได้เลือนหายไปตาม ตามยุคตามสมัยนะคะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนฟังการอธิบายลักษณะทางกายภาพลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมของภาคกลางไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีความแตกต่างกับ ภาคเหนือนะคะ เพราะว่าคนภาคกลางนะคะจะนิยมสร้างบ้านที่มีใต้ถุนสูงกว่านะคะ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและก็เป็นที่ราบน้ำท่วมถึงนั่นเองค่ะ และจะนิยมทำนามากกว่านะคะ เนื่องจากอยู่ในเขตที่มี ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนชมการอธิบายเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของภาคกลางไปแล้วนะคะ เรามาสรุปความรู้กันค่ะ ค่ะ พื้นที่ภาคกลางนะคะ ประกอบด้วย ยี่สิบสอง จังหวัด ซึ่งได้แก่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี นครนายก สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานครนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยหก ตารางกิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่นะคะ เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำท่าจีนค่ะ แล้วก็ทางตอนบนของภาคนะคะ เป็นเขตที่ราบสลับกับเนินเขานะคะ แล้วก็ขอบของภาคนะคะ เป็นเขตทิวเขาเพชรบูรณ์ทางด้านทิศตะวันออก และก็ทิวเขาถนนธงชัยทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ค่ะ และในส่วนของอ่า ภูมิอากาศนะคะ ภาคกลางก็จะมีอุณหภูมิในฤดูร้อนและฤดูหนาวไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ แล้วก็มีฝนชุกอยู่ตลอดนะคะ มีดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ พื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณแต่มีอยู่น้อยนะคะ เนื่องจากว่ามี ปัจจุบันนะคะ มีคนตัดไม้ทำลายป่าเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็คนในภาคกลางนะคะ นิยมสร้างบ้านเรือนที่มีใต้ถุนสูงนะคะ เพื่อให้เรือนหรือว่าเพื่อให้บ้านนะคะ พ้นจาก น้ำท่วมในฤดูน้ำหลากนะคะ แล้วก็หลังคาจั่วทรงสูงเพื่อระบายอากาศนะคะ จะทำให้ไม่ร้อนในช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ค่ะ คนในภาคกลางนะคะ ที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นิยมทำนานะคะ ส่วนคนในเขตที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะ จะนิยมเพาะเลี้ยงกุ้งนะคะ ทำนาเกลือและก็ทำสวนมะพร้าวค่ะ ค่ะ คนในภาคกลางนะคะ จะมีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับสายน้ำนะคะ อ่า เราจะเห็นประเพณีที่สำคัญสำคัญต่างๆเกี่ยวกับน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ การแข่งขันเรือยาวนะคะ รวมทั้งประเพณีที่เกี่ยวกับการทำนานั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนะคะ หลังจากที่เรารับชมการอธิบายเกี่ยวกับ ลักษณะทางกายภาพทางสังคมวัฒนธรรมของภาคกลางไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของการทำใบงานกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของใบงานที่เจ็ดนะคะ เรื่องภาคกลางนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้ที่ได้ศึกษาออกมาเป็นแผนผังความคิดนะคะ ซึ่งครูดูจากใบงานที่นักเรียนส่งผ่านๆมานะคะ คุณครูให้ทำเป็นแผนผังความคิด แต่ว่านักเรียนก็จะทำมาเป็นแบบเขียนความเรียงมั่งอะไรมั่งนะคะ มีน้อยคนมากที่ทำตามคำสั่งของคุณครูนะคะ ดังนั้นใน ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็เลยคุณครูก็เลยทำกรอบทำกรอบแผนผังออกมาให้นักเรียนเรียบร้อยเลยนะคะอ่า เห็นไหมคะอ่าอันนี้จะคืออันนี้ก็คือ อ่าชื่อเรื่องนะคะ ภาคกลางคุณครูก็จะแยกออกเป็นขนาดและที่ตั้งนะคะของภาคกลางคำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอไปย้อนดูได้เลยค่ะอ่าในส่วนของกรอบที่สองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะภูมิประเทศอ่า ในส่วนของกรอบที่สามลักษณะทางสังคมนะคะอ่าส่วนกรอบนี้จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็กรอบนี้ก็จะเป็นลักษณะภูมิอากาศนะคะคำตอบที่จะต้องเขียนลงนะคะ อยู่ในคลิปวิดีโอให้นักเรียนไปย้อนดูได้เลยนะคะ อ่าหลังจากที่นักเรียนเขียนตอบลงไปในผังความคิดนี้แล้ว ตกแต่งให้คุณครูด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้ใบงานด้วยจะได้ดูน่าอ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูก็ขอชื่นชมนักเรียนบางคนนะคะทำงานได้สวยงามมากๆเลยนะคะะเขียนถูกต้องมีความสะอาดแล้วก็มีความสวยงามค่ะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำใบงานตามที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ ได้ ถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของภาคตะวันออกนะคะ ในส่วนของภาคตะวันออกนะคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าส่วน ในส่วนของเนื้อหานะคะ เดี๋ยวเราจะมา รับชมกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ วันนี้มีการบ้านนะคะ นักเรียนคำชี้แจงให้นักเรียนคัดลอกสรุป ลักษณะของภาคกลางนะคะ ลงในสมุดวิชาสังคม ลงวันที่วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ลอกคัดลอกสรุปทั้งหมดเลยนะคะ ชั่วโมงนี้ครูขอฝากภาระงานแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน